สวัสดีครับ เช้าวันนี้ผมจะพามาทำบุญไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีนะครับ ก็วันนี้เราทำบุญกันก่อนเลย เสร็จแล้วเนี่ยภายในวัดเขาก็จะมีตลาดโบราณร้อยปีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ เป็นวันธรรมดานะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่เจ้านึงครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ร้านนี้เคยมาชิมหลายทีแล้วครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูครับ เดี๋ยวเราก็มาทำบุญดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระก่อนเลยนะครับ นี่ ชุดละยี่สิบบาท หนึ่งชุดครับ ขอบคุณครับ ดอกไม้นี่เลือกได้เลยครับ ดอกบัวก็ได้เนาะ เป็น
แบบเนี้ย
อันนี้เหรอครับ อ้าว ดอกบัวดีกว่า พี่เขาบอกกำเนี้ย โอเค ไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ทุกเช้านะครับ พระจะมีลงโบสถ์สวดมนต์นะครับก็จะเสร็จประมาณเก้าโมงครึ่ง แต่ไม่เป็นไรเราไปไหว้ด้านข้างโบสถ์ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายข้างในกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ที่วัดนี้เขาจะอนุญาตให้เราสามารถขึ้นไป ปิดทองหลวงพ่อโตได้แบบใกล้ชิดนะครับ แต่ว่าก็ต้องสำรวมแล้วก็ ต้องระวัง ตามประวัติโบราณที่เคยมีเรื่องเล่ากันมานะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีเนี่ยท่านเป็นหนึ่งในตำนานพระพุทธรูปสามองค์ที่ลอยน้ำจากภาคเหนือ ก็จะมีหลวงพ่อโตวัดบางพลีก็คือที่เรามากราบสักการะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงคราม และอีกองค์ก็คือหลวงพ่อโสธรที่อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ซึ่งทั้งสามองค์นี้ก็จะเป็นตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำซึ่งโด่งดังมีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมากราบไหว้ขอพรก็สำเร็จสมความปรารถนาไปหลายคนแล้วนะครับ ที่ผมต้องไม่พลาดที่จะพามาดูแล้วก็คือห้องน้ำที่วัดนี้นะครับ ถ้าเรามองเผินๆนี่จะเหมือนตามโรงแรมเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไปเข้าไปดูกัน นี่ เริ่มต้นจากเป็นประตูอัตโนมัติก่อนเลยครับ นี่คือนี่คือห้องน้ำวัดนะ แทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มีน้ำตกมีมุมให้คนนั่งเล่นระหว่างรอเข้าห้องน้ำด้วย บางคนอาจจะติดภาพว่าเวลาไปวัดเนี่ยจะต้องแบบห้องน้ำอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยสะอาด แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยครับ ถ้ามาดูวัดนี้แล้วคุณจะต้องถอนคำพูดณบัดนาว สวยมากๆครับห้องน้ำผมนึกว่ามานั่งตามล็อบบี้โรงแรมดังๆซะอีกนะใครที่จะคิดว่าจะไม่เข้าห้องน้ำก็จะมานั่งเล่นนั่งอะไรที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำบุญไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าวัดที่เป็นคลองเนี่ยครับ ก็จะมีตลาดน้ำโบราณร้อยปีอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้
เมื่อท่านได้ปิดทององค์หลวงพ่อแล้วนะครับ
ไม่แน่ใจว่า จะมีแม่ค้ามาขายเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะหลังจากสถานการณ์โรคโควิดเนี่ย
อาจจะเดิน
ก็เงียบเหงากันไป
ออกมาบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถถวายเป็นผ้าห่มองค์หลวงพ่อโต
เดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันนะครับ นี่เราก็กำลังจะเข้า ตลาดโบราณบางพลีแล้วนะครับ ตลาดนี้ครับมีอายุเป็นร้อยปีนะครับ แต่ว่าเหมือนจะเคยโดนไฟไหม้มาสองรอบแล้ว แต่เขาก็สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิม เนี่ยวันนี้เดินสบายๆเลยครับ ร้านก็ เยอะเหมือนกัน ของกินน่าจะอยู่โซนข้างในนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะ ผ่านดูของกินหลายๆร้านก่อน แต่เรามีนัดที่จะกินก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งแถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง อดเปรี้ยวไว้กินเผ็ด ความเก่าความโบราณนี่สังเกตจากสายไฟได้นะครับ แต่วันเสาร์อาทิตย์นี่คนก็ยังเยอะอยู่นะ มาเดินแบบนี้ทำให้นึกถึงบรรยากาศ ตามต่างจังหวัดนะครับ ที่ย้อนยุค หลายคนอาจจะยังไม่เกิดอะ เนี่ยความจริงก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็อร่อยนะครับ แต่ว่าต้องเก็บท้องไว้ อืมดูที่เนี่ยกำลังลวกเลย อาหารปลาโอ้โหสีสวยมากเลยครับ อาหารปลาแบบ เทคนิคคัลเลอร์จริง รับรองปลากินเข้าไปเนี่ยสีจะสวยเหมือนอาหาร สีสวยจริงๆเลยน่ากินมาก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่อะไรกัน โอ้ยนี่นี่นี่ อ๋อ ภาษาอังกฤษเขาเรียก Mighty Price Mighty Price ภาษาไทยก็ ไม้ตีพริก ภาษาบ้านๆก็ สากกระเบือ นี่
ใช่ ก็มาลอยปลา
ยังไงลูก ฮะ อ้าวแล้วไม่ทักเลย ไม่ไม่ทักเลยเมื่อกี้ยังทักเลย ฮะ
เขาเขินกล้อง
เออ นี่เราเพิ่งเดินโซนแรกเสร็จนะครับ จริงๆเขาก็จะมีอีกโซนหนึ่ง แต่ต้องข้ามสะพานไป ก็คือข้ามข้ามคลองเมื่อกี้ที่คนเขาให้อาหารปลากันนะครับ เนี่ยเดินข้ามไป เห็นไหม เขาจะใช้จะเขาจะใช้สะพานเชื่อมข้ามคลองกัน เดี๋ยวผมจะพาข้ามเรือนะ ความหมายของคำว่าข้ามเรือเป็นยังไง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามเรือไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นด้านหลังของบิ๊กซี เสียค่าข้ามคนละ หนึ่งบาท ที่ผมพูดคำว่าข้ามเรือเนี่ย หมายถึงว่า <laughs> ข้ามจริงๆเห็นไหมครับ นี่นี่คือเราต้องเดินข้ามข้ามเรือคือเขาเอาเรือสองลำเนี่ยมาต่อเพื่อเป็นเป็นสะพานเหมือนให้เราข้าม เนี่ย พอมีเรือผ่านเขาก็ต้องมา แกะเรือสองลำที่เชื่อมกันเพื่อให้เรือผ่านก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเป็นสะพานเพื่อจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นใหม่เมื่อกี้เดินไปครึ่งทางแล้วต้องถอยกลับมาตั้งหลักก่อน นี่แหละครับ <laughs> ผมใช้ภาษาไทยไม่ผิดนะครับนี่คือการข้ามเรือจริงๆ เรือรู้สึกจะโคลงเคลงโคลงเคลงเหมือนกัน คนละหนึ่งบาทย่นระยะทางได้เยอะมากเลย เวลาใครมาที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีแล้วก็จะข้ามมาที่ฝั่งบิ๊กซีซึ่งอยู่ถนนเทพารักษ์เนี่ยครับก็สามารถข้ามตรงนี้ได้นะครับที่ผมพามาที่นี่เพราะว่าเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยเนี่ยจะอยู่ที่ตลาด ที่ในบิ๊กซีตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตลาดเปิดท้ายบิ๊กซีเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมีข้าวมันไก่ เนี่ยผมเคยมาทานแล้วล่ะครับรู้สึกว่าเป็นร้านธรรมดาแต่ว่าเฮ้ยรสชาติโอเคเนาะ ก็ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นก็ต้องลองชิมกันเลยละครับ ร้านเนี้ยร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราจะไปเนี่ยเขาจะอยู่โซนด้านด้านนอกของบิ๊กซีนะครับเราเดินตากแอร์ทะลุไปออกอีกประตูหนึ่งได้นะครับ นี่เดินเข้าห้างบิ๊กซีเลย โอ้ยชื่นใจวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนหน่อย เดี๋ยวไปเจอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราก็เดินทะลุบิ๊กซีด้านในมามาออกอีกประตูหนึ่งนะครับซึ่งโอ้ยถอดหน้ากากก่อนหายใจไม่ออก พอเราเดินเปิดออกประตูบิ๊กซีมาเนี่ยครับก็จะมีอีกโซนหนึ่งโซนตรงนี้เขาเรียกว่าโซนเปิดท้ายขายของ เปิดของกินจะอยู่ทางทางด้านนู้นนู่นนู่น เรามาเพื่อของกิน ช้อปปิ้งเราไม่สน นี่ครับ มาละ เห็นไหมครับก็จะมีร้านอาหารเนี่ยหลากหลายมากเลยมีทุกอย่างจะเป็นน้ำจะเป็นส้มตำจะเป็นลูกชิ้นทอดขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวแต่ว่าเป้าหมายเราชัดเจนมากครับวันนี้เราจะมาที่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นอินเตอร์ นี่ เขาก็จะมีข้าวมันไก่อินเตอร์ด้วยไหนดูสิ แม่ปกตินี่เรามานั่งเฝ้าหน้าตู้เลยนะ แม่มันขาวจั๊วะหน้าเจ๊ยะจริงๆนะแต่ว่า <laughs> เขายังเซ็ตไม่เรียบร้อยครับตอนนี้ ไก่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังตุ๋นอยู่ไม่เป็นไร เพื่อความอร่อยเรารอได้อยู่แล้วนี่นี่ มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่อันนี้เป็น บะหมี่ไก่ตุ๋นต้มยำอันนี้เป็นสูตรที่เขาแนะนำเลยเพราะว่าผมมากินหลายครั้งแล้วคือชอบตรงที่ว่าเราไม่ต้องปรุงเพิ่มอ่ะเพราะว่าเขาทำรสจัดมาเลยนะครับ สิ่งแรกก็คือที่สังเกตนะครับก็คือว่าเนื้อเนื้อไก่เนี่ย เวลาที่เราตักเนี่ยเนี่ย มันนุ่มอ่ะมันเปื่อยจนที่เราแบบไม่ต้องมานั่งแบบเหนียวเหนียวแท้ๆนะนี่นี่นี่ติดมาเลยครับ อืม เขาเขาตุ๋นเข้าเนื้อมากเลย ไก่เปื่อยมากเลยครับ บะหมี่นี่เป็นแบบหมี่กลมเส้นเล็ก อืม ปกติไม่กินหนังไก่นะแต่นี่เห็นเขาตุ๋นเข้าที่ก็เลยกินหนังไก่ด้วย อืม เข้าใจแล้วครับคำที่เขาบอกว่าละลายในปากเนี่ยความหมายคือเป็นแบบนี้นี่เอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเลยใช่ไหมครับ แต่สำหรับหลายๆคนที่อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวไก่โดยตรงเลยนะครับก็ขับรถมาจอดรถที่บิ๊กซีบางพลีได้เลยเพราะร้านเขาอยู่ในโครงการที่บิ๊กซีบางพลีนะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยพอดีผมไปไหว้พระก่อนเดินตลาดโบราณร้อยปีแล้วก็ข้ามเรือข้ามฟากเนี่ยถึงเดินมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เลยดูใช้เวลาเยอะ แต่หลายๆคนถ้าอยากจะยิงตรงก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อยากให้พาไปกินของอร่อยหรือไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย รบกวนช่วยกด Subscribe ปุ่มตรงนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปให้ดูกันไปแล้วครับบ๊ายบาย